งานงอกซาร่า เพจดังแฉแชทวาดิม บอกเลิก ขู่แฉ แถมด่าเดือด ลั่นเชื่อไมค์มากกว่า ดูท่าศึกแย่งลูกของอดีตคนเคยรักกันครับ อย่างหนุ่มไมค์พิรัชต์กับนางแบบสาวอย่างซาร่าคาซิงกินีจะไม่จบลงง่ายๆ หลังถูกแรงขุดของนักสืบโซเชียลจัดแบบจุกๆ ที่เกิดความสงสัยครับซาร่าให้สัมภาษณ์ว่าพ่อของลูกคนที่สองอย่างน้องเอมิลี่วัยสองเดือนนั้น คือนายแบบหนุ่มวาดิม พร้อมงัดหลักฐานรูปวิดีโอคอลวาดิมกับลูกสาว เพื่อยืนยันว่าเธอไม่ได้มโนไปเองนะจ๊ะ แต่ครับแต่แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนนั้นครับเกิดความสงสัยขึ้นมาอีกว่าทำไมซาร่ากับวาดิมนั้นถึงไม่ follow Instagram กัน รวมถึงข้อความแชทหลุดที่มีคนอ้างว่าคุยกับวาดิมบอกว่าไม่คิดกลับมาเมืองไทย ซาร่าจะทำอะไรได้ ซึ่งซาร่าอ้างว่าไม่ follow กันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่มี Instagram ลับคุยกันแค่สองคน โอ้ยงานนี้ครับเรื่องเก่ายังเคลียร์กันไม่จบ ก็งานเข้าซาร่าอีกแล้ว เมื่อเพจเจ๊มอยร้อยแปดนั้นแชร์โพสต์ทวิตเตอร์ที่เป็นบทสนทนาของคนที่อ้างว่าเป็นคุณแม่จีน direct Instagram ไปหาวาดิม พูดคุยถึงเรื่องที่ซาร่าให้สัมภาษณ์ว่ามีลูกคนที่สองกับวาดิม รวมถึงมีแผนแต่งงานร่วมกันแบบหนังคนละม้วนครับว่า วาดิมได้เลิกกับซาร่าแล้ว ซึ่งวาดิมเป็นคน unfollow Instagram ของซาร่าเอง จากนั้นซาร่าบล็อกกลับ พร้อมกันนี้ในบทสนทนาวาดิมก็ได้ด่ากราดซาร่ารวมถึงเพื่อนซาร่าอย่างดุเดือด และพร้อมกับทิ้งบอมลูกใหญ่ ผมเชื่อไมค์มากกว่า และเขาก็มีเรื่องแฉซาร่าเหมือนกัน ซึ่งไม่รู้ว่าบทสนทนานี้เป็นแชทจริงหรือแชทปลอม ก็คงต้องรอให้ทางซาร่านะครับออกมาชี้แจงกันอีกทีครับ เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ